ตรงนี้นานาครับจะเป็นย่านที่มีแขกเยอะ แล้วก็มีของขายแบบ เอ่อที่เป็นพวกนาฬิกาเป็นเฉพาะครับก็เป็นของที่คนพวกอาหรับอะไรเงี้ยเขาจะชอบกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินจากแยกนานาเนี่ยครับไปขึ้นรถไฟฟ้าสถานีนานาครับก็ไกลเหมือนกันครับระดับหนึ่งไม่แต่ก็ไม่มากก็มีของให้ดูเพลินๆเดี๋ยวลองดูกัน ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับแลนด์มาร์กนะครับเพราะนั้นเรื่องของอร่อยๆในโรงแรมนี่ก็ไม่ต้องห่วงแต่ที่เด่นตรงนี้จะมีพวกร้านอย่างเงี้ยครับ พวกอาหารอินเดียอาหารแขก ร้านตัดสูท ตอนนี้แผงยังไม่แน่นเท่าไหร่ครับแต่ยังเช้าอยู่เยอะ ตรงนี้มันจะเป็นป้ายรถเมล์ครับแต่ว่าเขาก่อสร้างอะไรก็เลยเหลือสเปซแค่นี้ ฝั่งนู้นเป็นแลนด์มาร์คครับ แลนด์มาร์คพลาซ่า ก็มีร้านกาแฟมีอะไรแถวนี้มีร้านกาแฟ ร้านนั่งแบบแขกๆอะไรพวกนี้ครับที่เป็นอาหรับอาหรับนิดนึงค่อนข้างเยอะครับ ถ้าเป็นช่วงแบบบ่ายไปแล้วถึงเย็นครับตรงนี้จะแน่นไปหมดเลยเวลาเดินจะยากนิดหนึ่ง ผมรีบๆนะผมจะเดินไปลงลงไปเดินข้างล่างลงฟุตบาท แต่ถ้าชิวๆก็เดินดูของได้เลยฮะ ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟเหมือนกัน เล็กๆ ยำหมูทอดสุดคลาสสิก นี่ครับทางที่รถไฟฟ้าสุขุมวิทเจ็ด ก็ถัดกันประมาณซอยสองซอยครับ